สวัสดีครับ ชาวเพจชมรมคนรักมือถือทุกท่านนะครับ วันนี้ชมรมคนรักมือถือก็จะมารีวิวตัว iPhone 5s นะครับ ตัวท็อปพรีเมียมนะครับผม เกรดดีที่สุดนะครับ ของทางชมรมคนรักมือถือนำมาจัดจำหน่ายนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้อันนี้ติดฟิล์มอยู่นะฮะ ตัวนี้ก็จะมี 3 สีด้วยกันนะครับ สีขาว สีดำ สีทองนะครับผม ก็จะเป็นสีดำ นี่นะครับ มี 3 สีนะครับ ราคาก็อยู่ที่ โพสต์ในเพจหรือในเว็บไซต์เลยนะครับ สเปคต่างๆนะครับ เขียนไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับ ให้ลูกค้าดูได้เลยนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ก็ทำได้เหมือนเครื่องศูนย์หมดเลยนะครับ การสกรีนนะครับ แฟลชนะครับ 2 สีนะครับ กล้อง ตำแหน่งกล้องนะครับ การจัดวาง นะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ นี่นะครับ น็อตต่างๆนะครับ รูจิ้มซิม การจัดวางก็ทำได้เหมือนเครื่องศูนย์มาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ถ้าเราซื้อไปก็ลอกออกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เหมือนเครื่องศูนย์แท้ทุกประการนะครับ ตัวนี้ ทุกรายละเอียดเลยนะครับ ครับ มาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพรีเมียมนะครับ ให้ดูกล้องกันนะครับ กล้องก็ชัดมากนะครับ ถ้าเป็นตัวพรีเมียม พวกตัวพรีเมียมเนี่ย กล้องเนี่ยจะชัดแบบ เทียบศูนย์ได้เลยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ นี่ชัดมากนะครับ เห็นทุกรายละเอียดอย่างเงี้ยเลยนะครับ สเปคต่างๆก็ได้เขียนไว้ใน เว็บแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ กล้องหน้านะครับ ชัดนะครับ นี่ครับ ใช้ vivo ถ่ายอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการใช้งานกล้องนะครับ ก็จะมีหมดนะฮะ ถ่ายวีดีโอถ่ายภาพนะครับ โหมดพาโนรามา โหมดสี่เหลี่ยมนะครับ โหมดปรับแต่งรูปนะครับ นี่นะครับ ก็คือสามารถทำได้เหมือนเครื่องศูนย์นะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาดู ไอคอน UI ต่างๆนะครับ การจัดวางนี่ครับ รายชื่อ การจัดเรียงต่างๆนะครับ ก็ ทำได้เหมือนเครื่องศูนย์หมดเลยนะครับ นี่นะครับ Setting ต่างๆนะครับ สำหรับตัว iPhone 5s เนี่ยก็จะมีอยู่ 3 เกรดนะครับ อันนี้เป็นตัวท็อปพรีเมียม แล้วก็จะมีตัวท็อปรองนะครับ แล้วก็จะมีตัวรองท็อปนะครับผม 3 เครื่องนี้ก็จะต่างกันที่ความเร็วของเครื่องความคมชัดของกล้องนะครับ อย่างอื่นอย่างนอกนั้นก็เหมือนกันหมดนะครับ ต่างกันแค่นี้นะครับ เลื่อนขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มีไฟฉาย LED นะครับ ก็จะเป็น ประมาณนี้ นะครับ เมนูเพลงก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ มาลองฟังเสียงกันนะครับ นี่นะครับ นี่เพลงผม ลงไว้ไม่เยอะนะครับ เป็นประมาณนี้ครับ นี่นะครับก็ เพลงต่างๆนะครับ ก็ลงได้ผ่านคอมพิวเตอร์เลยนะครับ เดี๋ยวมาดู test การเล่นเกม 3D นะครับ ภาพก็คมชัดเลยนะครับ เล่นได้ลื่นไหลไม่สะดุดนะครับ อันนี้ผม โหลดผ่าน ไฟ PK มานะครับ หน้าจอ HD นะครับ Super HD ตัวปุ่มโฮมหน้าจอก็เป็นประมาณอย่างนี้นะครับ สามารถเลื่อน ไว้ที่เราไม่บังสายตาเราได้ ไปลองเล่นกันเลยนะครับ ตอนเมื่อกี้มันเด้งเพราะ Wi-Fi ผม ไม่แรงนะครับ ตอนนี้อยู่ห่างจาก เราเตอร์มากเลยนะครับ ใช้กันทั้งหมดประมาณ 7-8 เครื่องครับ ตัวนี้ต้องใช้ อินเทอร์เน็ตเล่นนะฮะ ก็คือว่าเล่นเป็น save เป็นการผจญภัยยิงผีนะครับ เกมนี้ ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ Wi-Fi ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เล่นได้ลื่นไหลเลยนะครับ เล่นได้ลื่นไหลเลยนะครับ smooth มากเลยนะครับ เก็บกระสุน พวกเกม รถแข่งอะไรก็เล่นได้หมดนะครับ เราโหลดเป็นพวกไฟล์ PK มานะครับ โหลดลงคอมแล้วก็ติดตั้งอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นไฟล์ใหญ่ ก็เป็นเล่นเกมผจญภัยนะครับตัวนี้ นี่นะครับ ก็เอาเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ กดออก ออกเกม แจ้งเตือนแบตเตอรี่ต่ำนะครับ ก็เนี่ยฮะใช้งาน ได้สบายๆนะครับสำหรับ iPhone 5s ตัว Top พรีเมียมตัวนี้นะครับ ราคาย่อมเยานะครับ หรูหราคุ้มค่าในราคาที่หยิบจับได้นะครับ ลูกค้าก็สั่งได้ที่แฟนเพจชมรมคนรักมือถือเท่านั้นนะครับ ชมรมคนรักมือถือก็จะมีสมาชิกนะครับ ติดตามนะครับ หลักแสนนะครับ มีเพจเดียวนะครับ นอกนั้นไม่ใช่นะครับ เพจหลักร้อยหลักพันนั้นไม่ใช่นะครับ หลักแสนเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ประมาณ 110,000 นะครับ ปัจจุบันนะครับ สมาชิก ของทางเพจนะครับ จอก็เป็นจอ Super HD นะฮะ
ติดตามชม
ชัดแจ๋วนะครับนี่นะครับ
มิวสิกวิดีโอใหม่ของอาสยามได้ก่อนใคร ทางสบายดีทีวี ทั้งระบบทีวีดาวเทียม
ก็จะดูเป็นแบบแนวนอนก็ได้
หรือผ่านทางแอปพลิเคชันอาสยาม
นะครับ ได้หมดนะฮะ นี่นะครับ ก็ รีวิวคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม ลูกค้าก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Inbox Fanpage หรือติดต่อ LINE ID jkphonethai ได้เลยนะครับ หรือโทร 0920599969 นะครับผม LINE เดียวเบอร์เดียวเลยนะครับ เป็นวิดีโอในตัวเครื่องนะครับ
Let's go. 4 minutes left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 .
ก็ขอจบการรีวิว iPhone 5s ตัว Top พรีเมียมนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ